นมัตถุรัตนาตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอเจริญพรญาติโยม ทุกท่าน วันนี้ก็ เรามาพบกัน ตามมันเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ ก็เป็นเวลาที่เราจะได้มา พักกายพักใจ ด้วยการ ฟังธรรมะ เพื่อเป็นการ เคลียร์ทางให้ตน แล้วก็ทำสมาธิ พักใจ อาตมายังจำได้ ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะ ตอนที่มาอังกฤษใหม่ๆ อาตมา ได้มีโอกาส ได้รับใช้ดูแล พระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ ท่านเป็นพระที่ ถือว่าเป็นธรรมทูตรุ่นแรก ที่ อบรมที่ประเทศไทย ทั้งสองนิกายแล้วก็ทรงมาปฏิบัติศาสนกิจที่ ประเทศอังกฤษ ท่านอยู่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาสี่สิบกว่าปี ท่านก็เพิ่งมรณภาพไป สองปีที่แล้วนะ ทีนี้ เพื่อความสบายใจของท่าน แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งกับเรื่อง อื่นๆท่านก็เลยได้ไปช่วยงาน ในการก่อตั้งวัด ให้กับคนชาวอินเดีย และท่านก็อยู่กับคนอินเดียมาเป็นเวลาช้านาน ในช่วงเวลาที่ท่าน ยังอยู่ที่อังกฤษ แล้วก็ อยู่วัดอินเดีย ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดอินเดียเป็นชื่อของท่านหลังจากท่านมรณภาพไป ก็คือหลวงพ่อสมบูรณ์ โอกาสที่ อาตมาได้ไปรับใช้ดูแลท่าน มีอยู่คืนคืนหนึ่ง โดยปกติก็จะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิ ทุกคืน แต่มีคืนคืนหนึ่งที่ เราทำงานกันหนัก จัดเตรียมสถานที่เพื่อ ทำพิธี กายเราก็เหนื่อย ใจเราก็ ฟุ้งซ่าน คิด ในการที่จะ ทำให้ สถานที่ออกมาดีและจัดงานได้ดี แต่ก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้า สวดมนต์ทำสมาธิ หลวงพ่อท่านก็เลย บอกว่าอ่ะสุชน พักสักชั่วโมงหนึ่งพักกายสักชั่วโมงหนึ่ง นะ พักกายสักชั่วโมงหนึ่ง ดื่มน้ำ อาบน้ำอาบทาแล้วเราก็เตรียมสวดมนต์กัน เพื่อจะได้พักใจ คำพูดของหลวงพ่อเนี่ยยังกินใจอาตมามาตลอด กินใจอาตมามาด้วยตลอด ก็คือพักกายพักใจ ในช่วงที่ เข้าไปห้องสวดมนต์ หลวงพ่อก็บอกว่า นะเรามาพักกายพักใจกัน ท่านก็เลยนำสวดเลย เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิกัน มันก็เป็นจริง การนั่งสมาธิถึงแม้ว่าเราคิดว่าไม่ได้ทำอะไร แต่การที่เรา สวดมนต์นั่งสมาธิ เราได้พักกายและพักใจอย่างเต็มที่ เพราะช่วงเวลาที่เราสวดมนต์ ใจเราก็จดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ กายเราก็ พักไปด้วยสมองเราก็พักไปด้วย เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย ตลอดเวลาทั้งวันที่ผ่านมา ญาติโยมคงจะ ยุ่งกับงานการหลายๆอย่าง บางทีก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องให้คิด ไม่เป็นเรื่องให้เป็นเรื่องก็มี ทำให้เครียดทำให้ฟุ้งซ่าน อันนี้ถ้าหากว่าเราไปนอน จิตที่ฟุ้งซ่าน จิตที่เครียด แล้วกายที่เหนื่อย มันก็จะนอนหลับ นอนหลับได้ยาก มากกว่านั้นบางทีอาจจะถ้าหลับไปเนี่ย ความฝันก็ไม่ดี ตื่นมาก็ยังรู้สึกเหนื่อย ตื่นมาก็ยังรู้สึกเพลียๆนะ แต่ถ้าหากว่าได้พักกายพักใจโดยการสวดมนต์เล็กน้อย ฟังธรรมเล็กน้อย แล้วก็ทำสมาธินะ ถึงแม้รู้สึกไม่ทำอะไร แต่ก็ได้พักอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการเจริญสมาธินี่เป็นการพักผ่อนที่ไม่ต้องเสียตังค์ เป็นการพักผ่อนที่ง่าย เป็นการพักผ่อนที่ส่งผลให้เราได้กำลังรวดเร็วสาเหตุที่การทำสมาธิทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกสบายเนี่ย ซึ่งเป็นความต้องการของชาวโลกส่วนใหญ่ นั่นก็คือเกิดจากความสงบของจิตที่ไม่ไปเพลิดเพลินในอารมณ์ที่เกิดขึ้น แต่ควบคุมจิตให้เกิดสมาธิ อบรมจิต ให้ใจนิ่ง ใจมีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นเอกคตา มีอารมณ์เดียวเมื่อใจสงบลงกายก็จะผ่อนคลายไปด้วย เมื่อใจสงบลงเราก็จะสามารถละนันทิราคะได้ ความเพลิด ความเพลิดเพลินในราคะนั้นได้ นิวรณ์ทั้งหลายก็จะสงบลง มีกามฉันทะพยาบาท เป็นต้น เพราะกามฉันทะทั้งหลายเนี่ยเป็นต้นเนี่ย เป็น เครื่องกั้น ไม่ให้เจริญ เป็นการเครื่องกั้นที่ทรงใจไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เรา ไม่สบายอกสบายใจ เราก็ จิตใจของเราก็จะเศร้าหมอง ฟุ้งซ่านเครียด แต่แทนที่จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และแทนที่จะได้วิชาความรู้ที่ชัดเจน เห็นธรรมะที่ถูกต้องตามคลองธรรม อริยมรรคมีองค์แปด แต่กลับเราไม่เห็นเลย เราก็รู้สึกหนักอกหนักใจ ไม่สบายอกสบายใจ รู้สึกเหนื่อย เพราะฉะนั้น การที่เรามาทำสมาธิเนี่ยก็คือเพื่อควบคุมจิตไม่ให้จิตไป มีหลายๆอารมณ์แต่ละครั้ง ขอให้มีอารมณ์เดียวแต่ละอารมณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน และก็ไม่ให้ นิวรณ์ทั้งหลายเนี่ย พาใจเราออกนอก แต่กลับเราเอามาใส่ใจตัวเอง ดูแลตนเอง เอาใจตนเอง รู้ตนเอง โดยการรับรู้อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อารมณ์ใดก็ตาม รู้ตัวทั่วพร้อม แต่ละอารมณ์ที่มันปรากฏเกิดขึ้น แต่นี้รู้ตัวทั่วพร้อม อย่างถูกต้องอย่างที่ได้ อธิบายไปแล้วครั้งก่อนว่า มันก็คือเห็นด้วยสัมมาทิฏฐิ เห็นอย่างชัดเจน นี่แหละ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกตัวนี้แหละ ที่จะพาเราไปสู่สังสารวัฏที่ต้อง กลับไปกลับมาอยู่ใน วัฏสงสาร เพราะความไม่รู้ใน เวทนาหรือความรู้สึก เราก็จะมี ตัณหา แล้วก็มีการปรุงแต่ง มีการอุปาทาน มันก็จะหมุนอยู่ในวัฏสงสารนี้ แต่คราวใดที่เราเห็นเวทนาหรือความรู้สึกอย่างถูกต้องตามคลองธรรม อริยมรรคมีองค์แปดก็เกิดทันที เครื่องกั้นทั้งหลายก็จะไม่สามารถที่จะมาเบียดเบียนเราได้ เครื่องกั้น ทั้งหลายที่ คอยจะเบียดเบียนเรา คอยจะเอาใจไป นอกใจเรา ก็จะสงบลง มรรคมีองค์แปดก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อนิวรณ์ทั้งหลายสงบลง แน่นอน เจโตวิมุตติมันก็เกิด ก็คือความสงบทางจิต วิมุตติทางจิต ถึงแม้อาจจะเป็นเพียงแค่ว่าชั่วขณะชั่วขณะ ก็ยังดี แต่ละขณะที่มันดับ แต่ละขณะที่ เกิด เท่ากับว่าเรา ย่นระยะเวลาในสังสารวัฏ ตราบใดที่เรายังมี กิเลสอยู่ ยังไม่
เสียงเบรกค่ะ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตราบใดที่ เรายังไม่ ละ ตราบใดที่เรายังไม่ได้ละ กิเลสทั้งหลาย เราก็ยังถือว่าเป็นสัมภเวสี สัตว์ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ หรือสัตว์ที่ต้องไปเกิดอยู่ตลอดเวลา เราก็หมุนอยู่อย่างนี้ แต่คราวใดที่เรา เกิดสัมมาทิฏฐิ ในอารมณ์นั้นๆ เวทนานั้นๆ ความรู้สึกนั้นๆ และธรรมชาตินั้น และเห็นตามความเป็นจริง สภาวะธรรม ทั้งหลายตามความเป็นจริงของมัน ไม่ใช่ตามความต้องการของเรา ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็น แต่กลายเป็นสภาวะธรรมที่ เกิดขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ และรู้ตัวทั่วพร้อม เราก็จะย่นเวลาในสังสารวัฏนี้ เราก็จะเข้าใจถึง กายเวทนาจิตธรรม อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในสังยุตตนิกายเช่นกัน ว่าการเจริญสมาเอ่อการเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็คือการเจริญ อริยมรรคมีองค์แปด การเจริญอริยมรรคมีองค์แปด นั่นก็คือหนทางที่จะพาสู่ พาเราไปสู่ มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้น การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย เราต้องพัฒนา จากสติปัฏฐาน ขึ้นมาหรือเข้าใจถึงอริยมรรคมีองค์แปดให้ได้ เราจะได้เข้าสู่เขาเรียกว่า ทวนกระแส ของ โลก ที่หมุนไปอยู่ ถ้าเราดูใน ปฏิจจสมุปบาท เวทนาปัจจยาตัณหา ความรู้สึกเวทนาเนี่ย เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา นั่นคือเป็นการ เชื่อม ให้มีสังสารวัฏเพิ่ม ระยะเวลาในสังสารวัฏให้มากยิ่งขึ้นนานขึ้น เพราะเรามีตัณหาปรุงแต่ง การปรุงแต่งทีนี้ก็ ปรุงแต่งไปทางที่ชอบไม่ชอบเรียกว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารเนี่ย โดยกายวาจาใจ ก็ไปเรื่อย ก็คือสร้างภพสร้างชาติไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราเข้าใจ ท่องแท้ นะ อวิชชา ความไม่รู้ของเวทนาเนี่ยเป็นเหตุให้เรา เกิดตัณหาเนี่ย ทีนี้ เห็นและเข้าใจเวทนาหรือความรู้สึกจากอวิชชาก็เป็นวิชชา วิชาเกิดเมื่อไหร่ หรือความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือความเข้าใจ ชัดเจนเมื่อไหร่ นั่นคือ สัมมาทิฏฐิ เราย้อนกลับมา แทนที่จะสร้างภพสร้างชาติ แต่กลับเรา เดินทางไปเส้นทางที่มรรคผลนิพพาน ถึงแม้เราทำอยู่แค่ชั่วขณะ เห็นชั่วขณะ นั่นก็คือดับชั่วขณะ ย่นระยะเวลาในสัมสารวัฏได้ ระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเจริญสมาธิเนี่ย ยิ่งทำก็ยิ่งสั้นลงในวัฏสงสาร จิตใจของเราก็จะโน้มไปถึงพระนิพพานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอาตมาจะพูดเสมอว่านิพพาน เป็นเรื่องที่ ไม่ต้องสนใจมาก ไม่ต้องไปเครียด เพราะนิพพานมันอยู่ตรงนั้น ไม่เลื่อนไปไหน ไม่เคลื่อนไปไหน ระยะทางอยู่ใกล้แค่นั้นเอง มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะเดินทางหรือยัง และเดินทางด้วย แบบไหน การเจริญสติปัฏฐานสี่ก็คือ ทำไปเรื่อยๆ มันก็คือขอให้ถูกต้อง นะ เดินทางเส้นทางที่ถูกต้อง แล้วทำอย่างสม่ำเสมอ ตามวิธีที่ถูกต้อง สุดท้าย เราจะไปถึงแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องไปคิด น้อยอกน้อยใจว่าคนอื่นเขามีโอกาส เราไม่มีโอกาส คนอื่นเขาได้มีครูบาอาจารย์ที่ดี เราไม่มีครูบาอาจารย์ที่ดี เราไม่มีเวลา พวกเขามีเวลา ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ ตามโอกาสและเวลาที่เรามี ขอให้ได้ทำ ขอให้ได้ฝึก ขอให้ได้อบรม ขอให้ได้ ทำ และค่อยๆจิตเราก็จะเปลี่ยนไปในทางนี้ โน้มไปทางนี้ จากที่ไม่มีเวลา ทุกอย่างก็เป็นเวลาที่ปฏิบัติไป เพราะเราฝึกเป็นประจำ สติเราก็เกิด พัฒนาไปเรื่อยๆ มันเหมือนเจรไนนะ เพชร ก็ต้องมีการเจรไนเพราะมีฝุ่นมีหินกรดมี ธาตุอื่นๆปนอยู่ แล้วก็ต้องเจรไนอย่างละเอียด อย่าง ระมัดระวัง ใจเราก็เหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆไม่ท้อไม่ยกเลิก นะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบ ความสามารถและโอกาสที่เรามี เราก็ทำไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย สร้างเป็นนิสัย และสุดท้ายเนี่ย เพชรมันก็จะ สะอาด หลังจากเพชรสะอาดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้แปรรูปนั้นเป็นแบบไหน รักษา เพียงแค่ความสะอาดของเพชรนั้นไว้ และก็พอใจกับนั้นหรือว่า แปรสภาพ ให้มีคุณค่ามาก นั่นคือเป็น หนทางที่เราจะเดินทางไปเส้นทางมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นนิพพานเราไม่ต้องไปคิด เรารู้ว่ามีอยู่ตรงนั้น เราก็เพียงแค่ขอให้ได้เดินทางไป เพราะฉะนั้นสติเนี่ย ก็คือ รู้ รู้ว่าเรากำลังทำรู้ว่าเรากำลังเดินทางไป เพียงเท่านี้ เราก็ได้ ก้าวไปอีกเส้นทางหนึ่งอีกคืบหนึ่ง เพราะฉะนั้น เราก็ถือว่าโชคดีที่ได้มาพบปะกันสม่ำเสมอและมาปฏิบัติกันสม่ำเสมอ บางครั้งก็อยากทำบางครั้งก็ไม่อยากทำ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ต้องทำนะ ชอบก็ทำไม่ชอบก็ทำ เวลาชอบ เราก็ทำเวลาไม่ชอบ เราก็ต้องดึงใจของเรานั่นแหละมาทำ แต่สุดท้าย เดี๋ยวก็ดีเอง เพราะมันเป็นสภาพธรรมที่เป็นอย่างนั้นจริง บางทีก็ต้องชอบ บางทีก็ไม่ต้องชอบ มันเป็นสภาพจิตของเป็นอย่างนี้ แต่เรามีหน้าที่ให้มีสติดึงทั้งสภาวะนั้นมาทำอยู่เรื่อยๆ ทำอยู่เรื่อยๆ และผลมันก็จะเกิด อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ต่อแต่นี้ไปอาตมาก็จะยุติในการบรรยาย เพื่อจะได้ อบรมจิต ฝึกฝนปฏิบัติ เจริญสมาธิต่อไป ขอให้ทุกท่าน น้อมจิตมาดูกายดูใจ พักกายพักใจ วางภารกิจหน้าที่การงานทั้งหลายลง น้อมจิตมาดู กายที่กำลังนั่ง และรู้ตัวทั่วพร้อม อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันขณะ แต่ถ้าหากว่าใจยังวุ่นวาย ใจยัง เครียด ใจยังไม่สงบ ก็ใช้อารมณ์หลักของตนที่เราถนัด มาใช้เพื่อให้เกิดสมาธิก่อน ให้นิ่งก่อน ให้รวบรวมสติก่อน และค่อยๆพิจารณาถึงเรื่องอื่นๆไปเรื่อยๆ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็รู้ไปเรื่อยๆ รู้ตัวทั่วพร้อม ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินสัญญาณ แต่ขอให้ตั้งตั้งใจ ทำต่อไป